ไทยประกันชีวิต รถจักรยานยนต์ซูซูกิเลส ครีมลองกานอย
กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ กับช่วงนี้เลยโอ้โหบางกอก
โอ้โหบางกอก
โอ้โหบางกอกของเรานะคะ มาอยู่ปีที่ แปด ฤดูฝนค่ะ รอบ แปด ทีม ค้นหาโรงเรียนที่ สอง แล้วค่ะ ที่จะเข้ารอบ สี่ ทีมนะคะ น้องๆที่เข้ารอบ แปด ทีมได้เนี่ยเก่งมากๆ
แล้วก็สองโรงเรียนนี้บอกกันตรงๆเลยครับเด็กนักเรียนทั้งร้องทั้งเต้นทั้งเล่นดนตรีฝีมือเหลือเกินสองโรงเรียนนี้คุณผู้ชมจับตาดูเขาให้ดีนะครับ
โรงเรียนแรกค่ะ โรงเรียนหล่มสักวิทยาคมจากจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ครับผมและอีกหนึ่งโรงเรียนครับโรงเรียนแม่วงพิทยาคมครับจากจังหวัดนครสวรรค์
เขาเตรียมอะไรมาฝากกับพวกเราในรอบที่จะเข้า สี่ ทีมนะคะ ไปแอบดูกันเลยดีกว่ากับช่วงนี้ค่ะโอ้โหบางกอก
โอ้โหบางกอก
เริ่มกันที่โรงเรียนแรกครับมาดูกันครับว่าน้องๆเขามีอะไรมาโชว์
ค่ะ พี่ พี่ทำอะไรคะ
กำลังต่อวงจรไฟฟ้าครับ
โอ้โห
ต้องใช้เทคนิคนิดนึงแต่
นี่ขนาดถึงขั้นต่อวงจรไฟฟ้ากันเลยทีเดียว
บอกเลยว่าต้องเกี่ยวกับโชว์นี้แน่นอน
ทันสมัยขนาดนี้มาดูกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น
พวกเราโรงเรียนแม่วงวิทยาคมแปลงร่าง
สุดยอดไปเลยครับที่แท้ก็เป็นอุปกรณ์แปลงร่างของสาวๆนี่เอง แล้วเจ๊คนนี้ล่ะครับมาทำอะไรล่ะเนี่ย
ก็มาเชียร์แม่วงอะนะคะ ก็ต้องสวยนิดนึง น้องๆสวยก็ต้องสวยบ้างอะค่ะ
สวยขนาดนี้มีสโลแกนด้วยเปล่าครับ
คนสวยอยู่ที่นี่ คนไม่สวยอยู่โรงพยาบาลค่ะ
ที่แท้คนสวยก็อยู่ตรงนี้นี่เองผมมองข้ามไปได้ยังไงครับเนี่ย มากันที่โรงเรียนหล่มสักวิทยากันบ้าง ตามน้องเขาไปดูแดนเซอร์คนใหม่กันเลยครับ
ชื่อนางสาวมณีเนตรคำแสนค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องโฟนค่ะ
น่ารักแบบนี้มีเบอร์ให้พี่โฟนไปหาไหมครับ
ค่ะและแดนเซอร์ของเรานะคะ ก็มีท่าพิเศษที่จะมาโชว์ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
น้องๆแดนเซอร์แต่ละคนนี่น่ารักจริงๆเลยครับ
แล้วเราก็ยังมีชุดการแสดงที่คล้ายคลึงกับเพลงด้วยค่ะ เช่น ชุดค่ะ
สวยจ้าสวยจริงๆเลยครับน้องๆ
พี่ไมค์คะเขาแค่ชมชุดนะคะ ไม่ได้ชมตัวค่ะ ถอยออกมาค่ะ
สวยนิดนึงก็ไม่ได้อะ
สวยนิดนึงก็ไม่ได้อะ
เกินไปแล้วค่ะ
แม่มั่นใจสักขนาดนี้ต้องยกให้น้องเขาเลยแหละครับ